สวัสดีครับ โอ้ย หลังจากเนื้อเรื่องกิจกรรมได้ชุดมานะ เอ่อ อันนี้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดก่อน ชูวิ่ง
このサイズでも見つけられるとは。しき、いや、その、
มันเป็นชุดในเนื้อเรื่องที่แล้วหรือเปล่าวะ
ありがとう。
เนื้อเรื่องของแพทที่แล้วไหม น่าใช่เนาะ ลืมละ ไอ้ตัวละครนี้มันตายจริงเหรอวะ เพิ่งเปิดตัวมาก็ทำให้ตายแล้วนะครับ ไม่รู้เป็นหาอะไรเกมนี้ ดึงน้ำมากมันได้น้อยหน่อยเวน <laughs> กูบ่นอะไรเนี่ย ของก็ไม่ค่อยดีอะไรนะครับ
お疲れ様。
เรา
肉体は思想の
เราสาย เราสายประหยัดอดออม แต่กดผิดอีเหี้ย โอ้มันไหลกันวะ อากาศมันร้อนนะครับ แล้วเขาอัดคลิป เอ้า แล้วทำไมไม่เปลี่ยน โอ้ย สัตว์เอ้ย เอ้ย
このサイズでも見つけられる。
กูกดผิดไอ้เหี้ย โอ้ย ที่อัดคลิปแม่งก็รำคาญรำคาญใช่ไหม โอเค แม่งกดผิดไอ้เวรเอ้ย
服に尻尾の穴を開けるなんて。
ได้สักที เอ้ย ไม่ใช่ โอเค อ่ะ มึงเต็มที่เถอะ เต็มที่เถอะพี่ ผมอยาก ผมอยากเอาไว้แบบนี้ไง นี่ชุดนี้ น่าจะเป็นชุดแรกเกิดนะ ใหม่ล่าสุดเลยมั้งนี่ เดี๋ยวแค่ ไฟแทนตัวนี้แล้วกัน ไม่อากาศมันโคตรร้อนเลย ครับร้อนมาก
先延ばししない人がいるなんて。それで効率が保てるの？
ผมต้องรีบเล่นเพื่อให้พัดลมมันเป่านะ ตอนนี้ร้อนมากเลย โอเค โอเค แนะนำตัวพวกนี้นะ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบนี้นะ อาจจะไม่เก็บทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันเยอะเกินนะครับ คือผมต้องมาไล่เล่นเลี่ยใหม่หมดไง จะให้เล่นทั้งหมดเลยมันก็เยอะเกินนะครับ พอไปนะไม่เอาละ มันต้องเล่นแบบไหนวะ เอส เอส ไหม เอส เอส เลย ไหนๆก็ เอส เอส แล้วกัน
わ、
เออ บอก บอกไว้ก่อนนะว่า
私はただの学生。
อาจจะไม่เล่นรวบ
また私も教えを請いたい。
ภายในคลิปเดียวนะเพราะว่ามันยาวเกินนะครับ
私はただ学
เล่นในตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าเล่นรวดภายในคลิปเดียวแม่งมัน มันยาว คือผมเข้ากะอะไรนะ เข้ากะกลางคืนไง ไอ้กลางวันไง มันเลยไม่ค่อยมีเวลานะครับ และเพิ่งมีปัญหากับบัดดี้ร่วมงานด้วยนะ เรียบร้อยเลย เออ มาต่อเลย เมื่อกี้รถ รถอะไรวะ เนี่ยรถอะไรไม่รู้อะ <laughs> ตัวละครประเภทจักรกล สักอยู่ไฟฟ้า แต่ละการปกป้องจากดวงดาวแห่งโลก โอ้ my gosh เร็วๆดิ อย่าโหลดนานนะคะ ไอ้ยา ไอ้ยา
エンジン点火。
จ้ะ ไอ้ยา
終わり。
นี่แล้วก็เล่นประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เล่นอะไรเยอะหรอก
えい。や
ไอ้ยา ไอ้ยา
まだ。どう。
เอ้า กูโดนอะไร
きっとパワー全開。当たれ。あお。
กูโดนอะไรวะ สัตว์เอ้ย
点火。
โอ้
ご協力を。
ที่นี่โดนอะไรวะ โอ้ยมันแหกปากได้ด้วย
えい、あなたに決めた。一緒に戦おう。あら、まだ、と。おーい、こっち。さあ、大丈夫。
เดี๋ยวมันก็ตายแล้วเพื่อน
点火。
ไอ้เหี้ย เฮ้ย หลบ หลบดิ เฮ้ย สวย เอาเหี้ย โอ้โห อืม มันไอ มันใช้ไอโซดา
ご、よん、いち。
นี่ไงครับ มันใช้ไอโซดา
エンジン点火。
ไอตัวนี้ถือว่าตายง่ายนะ ดีนะ
ご飯を食べようぜ。あった。
ไอตัวนี้ตายง่ายนะครับ ถือว่าทำมาดี ไม่ใช่ตัวอื่น
ううん。もう別の人に運んでもらえない。
ถ้าเป็นตัวอื่นสองดาวนี่แม่ง โอ้ย ไอสองเอสนี่แม่ง ยากชิบหายเลย ไอตัวนี้เหมือนเขาทำมาเอาใจผู้เล่นอะ ตีไม่ง่ายๆหน่อยนะครับ <laughs> ก็ถือว่าดีนะ ถ้าเล่นยากเกินแม่งใครใครจะไปเล่นวะ มันไม่มี สาม เอส ใช่ไหม ไม่มีนะ เหมือนจะจงใจมาแล้วนะครับ อ่า อันนี้เป็นตัวสุดท้ายนะ ผมจะเล่นพาร์ทละสองตัวแล้วกันนะ ไอ้พวกนี้นะครับ
私はどこに行くの？
ที่จริงผมคงผมต้องหยุดแล้วแหละ
この予想もちろん術の能力。
แต่ว่าอยากต่อนะครับ ต่อมานี่ ไปเล่นรวมเลย ตัดแม่งหลายช่วงมันเยอะเกิน อียะ เปิดก่อนได้ปรีน เปิดก่อนได้ปลูน เฮ้ยหยอ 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 มันคงมาหืออะไรครับเพื่อน เออ มาคงมาหือ หืออะไร อียะ
射撃の時間だ。
อียะ
頭を持ち。と。
เอ้ย อียา ไอ้ยา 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 โอ้โห เฮ้ย มันเก่งเกินมั้ง เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ
あなたに決めた。電子団体、影それこれを聞け。あった。
โหไปดีเพื่อน
ご、の、いち。
โอ้
パワー全開。当たれ。
โอ้ยโคตรแรง
あお。と。
เอ้า กูโดนเลย กูโดนท่านี้แล้ว เป็นเรื่องดาววะ สองรอบแล้วนะ เอ้ย เออ รวม รวมกันนะ สองรอบ โอเค ประมาณนี้นะ หลังจากนั้นผมจะทำเป็นคลิปแยกนะครับ อย่างละสองตัวพอ เพราะกู เพราะผมจะนอน ไม่ใช่อะไร เป็นการทดลองคอสตูมกับอันนี้ไปด้วย
力の無駄じゃなかった。
มันเยอะมากนะ ขออภัยเยอะ เยอะจริงๆถ้ามีทุกตัวนะมึงเอ้ยเล่น เล่นจนเมื่อยอ่ะ
一時期カレンダーの月曜は日曜プラスに変えたけど、役に立たなかった。
ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ。